สวัสดีครับ วันนี้ผมหากันมาให้อีกแล้วนะครับ คนถามเยอะตลอดเลยเวลาผมขายไปแล้วเนี่ยจะถามเลยยังอยู่ไหมครับยังอยู่ไหมครับ ผมเติมเข้ามาให้แล้วนะครับ Royalenfield นะครับ Interceptor หกห้าศูนย์ นะครับ ต้องบอกรถคันนี้นะครับ มาพร้อมกับการจัดทรง Custom นะครับ มาแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่า คือถ้าใครขาดตกบกพร่องอะไร ถ้าใครเห็นว่าทรงนี้คือใช่สำหรับคุณนะครับ รีบเลยครับ เพราะว่าทรงมาดีทุกอย่างคุณถ้าแบบยังขาดนิดขาดหน่อยนะครับ เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวครับปรุงรสเพิ่มได้ตามชอบนะครับ แต่แน่นอนครับก๋วยเตี๋ยวชามนั้นมาด้วยพร้อมรสชาติที่ perfect ในระดับ ต้นๆแล้วนะครับ มาเรามาซูมดูรายละเอียดกันครับ ของแต่งชิ้นหน้านะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี ครับ โครงหลังดำนะครับ ขาจับไฟแต่งงาน ซี เอ็น ซี นะครับ ไฟเลี้ยวไฟขวา แอล อี ดี นะครับโอ้แค่ไฟไฟเลี้ยวนี่ยังดูแบบ คือดูดูเรียบหรูดูแพงมากนะครับ ใส่ครอบโช้คหน้ามาให้เรียบร้อยนะครับ บางคนหน้าแต่งนะครับ ตัด custom ทำสีมาอย่างดีนะครับ ล้อซี่ลวดนี่แบบว่าใสๆ ยาง Bridgestone BATTLAX นะครับ ดอกนิ่มๆ ดอกเต็มๆ พร้อมใช้กันเลยทีเดียวนะครับ คอท่อดูสิ ใสขนาดนี้ สวยขนาดนี้ อย่าช้าอย่าพลาดนะครับ รถคันนี้นะครับ มาฝาเครื่องฝาวาล์วนะครับ ขออภัยครับ ฝาคลัตช์ฝาวาล์วนะครับ ครอบคันเร่งนะครับ ตัวนี้ powder coat มาให้แล้วนะครับ ไม่ต้องบางคนถ้าแบบว่าชอบดูๆดันๆแบบนี้นะครับ จัดไปเลยครับ ก็ดูแลง่าย แต่ถ้าใครชอบโครเมียมเนี่ย มันก็ก็คือมันอยู่ที่การแต่งรถไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่ที่ความชอบนะครับ บางคนแบบ Enfield ต้องล้อดำต้องอะไร เราลองมาดูแบบแนวแบบเนี่ยล้อเงินตัดดำตัดเงินตัดคม ให้มันไม่เลี่ยนให้มันไม่เอียนกันเกินไป แต่ก็อย่างที่บอกครับสุดท้ายความชอบอยู่ที่ความพึงพอใจนะฮะถังน้ำมันครับ ดูสิ อย่างกับลูกชุบเลย ผมบอกเลยว่ามัน มันวาวมากๆนะครับโครเมียมนี่ ผมบอกเลยว่าคุณดูให้จบทั้งคลิป คุณก็ทายไม่ถูกหรอกว่าเลขไมล์เท่าไหร่ เพราะบอกบอกเลยว่าเจ้าของรถดูแลดีเกินสภาพเกินเลขไมล์เกินราคามาครับ ในส่วนของท่อไอเสียนะครับ เป็นท่อ Lowell เสียงนุ่ม ดุดันเพราะเรียบแบบ สไตล์ผู้ดีหลับหูหลับตาฟังยังไงก็นึกว่ารถค่ายดังค่ายอังกฤษแน่นอนนะครับถ้าบางคน ตีใหม่นะครับ บางคนแต่งไฟท้ายทรงอนาล็อกนะครับ เหมือนมากมองเผินๆผมว่ามองดูในรูปอาจจะเหมือนอนาล็อกเลยก็ได้นะอนาล็อก ห้าพัน อันนี้ก็ครึ่งหนึ่งของอนาล็อกอะครับ ผมบอกเลยแต่ว่าคืองานดูดีมากนะครับ มาดูครับฝาถังน้ำมันดูไล่เลยถังน้ำมันมาเลย ผมบอกเลยเนี่ยแทบเป็นลูกชุบเลย ผมกางมือเห็นไหมเป็นเป็นแบบเป็นกระจกเลยนะครับ ฝาถังน้ำมันโครเมียมสวยๆนะครับ มาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์คันนี้นะฮะ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดจุดสี่ กิโลเมตร ยืนยันการันตีไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถมือเดียว กุญแจสองดอก book service คู่มือครบ รถเช็คศูนย์ครบทุกระยะนะครับ เพิ่งเข้าศูนย์ตอน สองหมื่นหนึ่งพัน มาด้วย แต่น้ำมันเครื่องผมก็เปลี่ยนใหม่ถ่ายใหม่ให้เช่นเคยนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าห้ามช้าห้ามพลาดที่ทรงดูดุเรียบร้อยแบบนี้รถนะครับ มีการโหลดหน้ามาประมาณนิ้วนิ้วหนึ่งโดยประมาณนะฮะกระจกเป็นรถกระจก ซี เอ็น ซี นะครับ มือเบรกมือคลัตช์เนี่ยถูก custom สีดำมาให้เรียบร้อยนะฮะสายคันเร่งแต่งสายคลัตช์แต่งนี่อย่างนิ่ม แล้วคันนี้ผมไปขี่ลองมาแล้วเมื่อคืนผมขี่ไปกินข้าวมา ผมบอกเลยทีเด็ด เกียร์นิ่มมาก เหลือเชื่อ มาเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกัน นี่ครับ จับให้ดูนะครับ คอท่อ เย็นๆเลยนะฮะ ดูครับ นี่ครับ ทีเดียวติดนะครับ เดินเบานุ่มๆ นิ่มๆ เครื่องแบบ ผมบอกเลยว่ากล้าการันตี ไปเปรียบเทียบกับรถไมล์หมื่นกว่าโลมาก่อนเลย ค่อยมาดูรถผมก็ได้ ผมบอกเลยว่า ผม อายีอ่ะผมซื้อตลอดซื้อไม่อั้นแล้วก็ย้อนกลับไปดูในเพจได้นะครับ ขายตลอดขายไวด้วยแต่ที่สำคัญเนี่ย ผมจะบอกเลยว่า บางทีผมไปดูรถหน้างานอ่ะไมล์หมื่นกว่าโลบางคันผมยังไม่เอามาขายลูกค้าเลยครับ ผมบอกเลยครับคันนี้ ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนหนึ่งในตองอูครับการันตีได้เลย เดี๋ยวฟังเสียงท่อครับ นี่ ครับซอยเรียบๆลองหลับตาฟังดูแล้วคุณจะนึกว่าเสียงเหมือนค่ายไหน อ่าไปเดี๋ยวดูทรงการขับขี่ครับรถมีขาตั้งคู่แฮนด์เปลี่ยนมาให้แล้ว นี่ฮะ ทรงนะครับ ตัดมาไม่สั้นจนเกินไปนะผมบอกเลยมีแฟนมีลูกนะครับซ้อนได้สบายพักเท้าเดิมมีให้ครบนี่พักเท้าก็powder coat ดำมาหมดแล้วนะฮะ ไปเดี๋ยวดู feeling การขับขี่กันครับนี่ผมตบเกียร์แล้วนะได้ยินเสียงเข้าเกียร์เปล่า ปกติเวลารถเกียร์ทุกคันนะมันมีอยู่แล้วครับตบเกียร์ไปมันต้องดังคลิกหน่อยนึง นี่ผมเข้าเกียร์เรียบร้อยแล้วนะฮะ ครับ นี่เกียร์ว่างผมเข้าเรียบร้อยแล้วนะไม่รู้ในกล้องเห็นเปล่าผมกระดิกนิดเดียวเองเมื่อกี้ เดี๋ยวผมขึ้นขาตั้งคู่ให้ดูครับ ครับมาดูในส่วนของระบบไฟกันนะครับ ดูจากไฟหน้านะครับในส่วนของไฟสูง ครับไฟไฟสูงยังใช้ได้ปกตินะครับเปลี่ยนไฟมาแล้วไฟพาร์ทใช้ได้ปกตินะฮะเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวขวาฮะเสียงแต้หน่อยฮะ อ่าครบสมบูรณ์นะฮะและคันนี้นะครับมี option เพิ่มเติมมานะในส่วนของ ไฟฉุกเฉินนะครับปกติประกับเดิมจะไม่มีมานะครับอันนี้มีมาให้แล้วนะครับนี่เครื่องเดี๋ยวผมให้ฟัง เงียบมาก บอกเลยเงียบมากๆนะฮะ นี่ครับตัดตูดมานี่ผมบอกเลยนี่ดู สีกลืนเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ไม่บอกแทบไม่รู้แน่นอนนี่ครับไฟท้ายนี่ผมบอกเลย ปกติเห็นงานมานี่แบบว่าบางทีแบบ แต่เนี้ยงานนี้ดูแพงมากเลยครับ ไฟเบรกชัดเจนด้วย ฮะห้ามช้าห้ามพลาดครับไป ขออนุญาตเปิดราคาครับ ราคาคันนี้นะฮะ ผมขออนุญาตเปิดราคาเพียงนะครับฟังให้ดีนะฮะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทหล่อเลยไม่ต้องลุ้นไม่ต้องรอเวลานะครับปรุงรถมาให้เรียบร้อยแล้วเหลือแค่คุณไปเติมแต่งในสิ่งที่คุณใช่แต่ถ้าทรงนี้ที่ถูกใจคุณขี่ได้หล่อๆแบบไม่ต้องอายใครไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องลงแรงนะครับ รถนะครับไม่ล้มไม่ชนสวยใสการันตีครับรถมือเดียวนะดูสภาพคลีนคลีนแบบนี้ทั้งซ้ายและขวานะครับจัดไฟแนนซ์นะครับออกรถจบนะครับ สองหมื่นสี่พัน บาทจบเลยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมหลังไมค์สนใจสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ หก สอง ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง เก้า นะครับพีเจ้าของร้านยินดีรับสายและตอบคำถามให้คำปรึกษานะครับเงินสดส่งได้ทั่วไทยเช่นเคยครับสวัสดีครับ